สพฐ.ประชุมคณะทำงานด้านการเงินสำหรับการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ 13 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง พร้อมลงพื้นที่ติดตามความพร้อม และดูการซักซ้อมเสมือนจริง สถานที่ศึกษาดูงานของคณะผู้เข้าร่วมการประชุม เส้นทางโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา และโรงเรียนมีชัยพัฒนาโรงเรียนบัวลุงวิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
สพฐ. ลงพื้นที่เพื่อติดตามความพร้อมของสถานที่ศึกษาดูงานด้านวัฒนธรรมของคณะรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์
ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา สุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
พิธีเปิดการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่
มาจับมือกันสร้างรั้วปรองดองเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ
13 ร่วมผลักดันพลิกโฉมการศึกษาในยุคดิจิทัล
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ที่กันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราพ้องชาวอาเซียนร่วมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียก็มา กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
แถลงข่าวการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่ 13 พลิกโฉมการศึกษาในยุคดิจิทัล
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
การประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่ 13 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง
มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนรวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกัน ขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้าน
แถลงผลการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่ 13 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หัวข้อ พลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัลณ สนามช้างอารีนา จังหวัดบุรีรัมย์
มาร่วมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
นิทรรศการด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง
13 โชว์ศักยภาพการศึกษาไทย ก้าวไกลระดับนานาชาติ
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราพ้องชาวอาเซียนร่วมใจ